อ่ะแดงมา สวัสดีครับ มาลูกมา วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับว่าจิตประสาทของเจ้าแดงเนี่ย มันดียังไงนะครับ สายเลือดของมิสเตอร์เคทีแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนี้จุดพลุกันให้ระงมไปหมดเลยนะครับ แดงมาลูกมา แดงมา ตุ๊ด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 แดงมาแดงเร็วเร็วเร็วอ่ะ อ่า นะฮะ นะครับ จุดพลุกัน ตัวนี้จิตประสาท จิตประสาทดีนะครับ สามารถแยกแยะได้ว่าเสียงอะไรเป็นเสียงอะไรนะครับ ไม่ได้ตกใจตื่นกลัวเสียงพลุนะครับ อ่า โอเคครับผม